ฮันแน่มาอีกแล้วมาอีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่ามาอีกแล้วรถไฟรถไถไต่รางมาอีกแล้วนะครับไปดูคลิปกัน ไปไปไปรถไถไต่รางมาอีกแล้วจ้ารถไถไต่รางมาแล้วครับไปไปไป นะผม เฮ้ยมึงไม่ไปแล้วเอาไปดิไอ้บ้าเนี่ย โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าผมไม่ได้ ไถอ่ะถ้าผมไม่ได้ตัดหญ้า ผมไม่จบแค่นั้นแหละ ผมไม่จบหรอกกันดู ไป <coughs> นะผม อยู่กับ งานไถ ตัดนะผมนะวิ่งแล้วก็ลางๆวิ่งนะผมนะ นะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะตัดได้หรือเปล่า เราจะตัดได้หรือเปล่าซึ่งรางตรงนี้มันก็ มึงไม่รู้มันจะเต้นระบำไปถึงไหนเนาะทุกคนเนาะ ดูน่ะยาวไปถึงนู่นน่ะ คือรางมันบั๊กอะคนดูมันเต้นอะดูอะดึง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 เลยอะ ดึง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  ดึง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 ครับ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  เพราะว่าช่วงนี้มันตัดไม่ได้นะคนดูนะเอ้ยเดี๋ยวผมเอาวางลงดีกว่าเนาะคนดูเนาะ ผมว่าเราวางลงดีกว่าป่ะ เอาวางลงดีกว่าเนาะ มันจะได้แบบนี้ นี่ไง ตัดไปเลยมันจะได้แบบมีประโยชน์หน่อยหลักกันเนาะมันจะได้แบบมีประโยชน์ นี่ไงตัดไปเลยเนี่ยตัดไปเลย นี่มันก็เด้งดึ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 งอยู่เนี่ยโอ้โหมันบั๊กอ่ะ เหมือนกับมันไม่มีรางอ่ะตรงเนี้ย นี่ตัดเลยตัดเลยนี่เลยนี่เลยต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยนี่เลยนี่เลย ต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลย ตัดไปเลยจ้าตัดไปเลยครับนี่เลย อ๋อถ้าไม่ตัดมันจะวิ่งเร็วกว่ากันโอเค ถ้าไม่ตัดมันจะวิ่งเร็วเอ้ยทางข้างในนู้นตัดยังข้างในนู้นตัดยังพี่ให้ไปตัดให้ป้าให้ไปตัดให้ป้า ข้างในนู้นมันซื้อที่ได้หรือเปล่าวะไหนดูก่อนดิ ไม่ได้ดีมากเลย ดีมากคือบริเวณข้างหน้าเรามันซื้อที่ได้แล้วคนดูเดี๋ยวผมจะลองไปตัดดูนะครับนี่ คือไอตัวตัดนี่มันก็หมุนอยู่นะ แต่ว่ามันซื้อที่ไม่ได้มันก็เลยตัดไม่ได้นะครับผม อ๋อโอ้ยล้อรถไฟก็มันวิ่งตามรางได้จริงๆนะแต่ว่ารางมันบั๊กนะผม <laughs> รางมันบั๊ก แงดไปเลยไปเลยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตัดไฟไอ้ตัดหญ้ากันนะครับสวัสดีนะ <laughs> สวัสดีน้ำโอ้โหน้ำก็เหี้ยแล้ว ปืนเบิร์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 น โอเคไปเรื่อยๆครับผม มันจะเลี้ยวได้ป่ะดิมันจะเลี้ยวได้ป่ะเนี่ย เลี้ยวได้ป่ะเนี่ย เบาๆเด้อเบาๆเด้อข้างหลังมันเป็นยังไงข้างหลังอ่ะโอเคล้อหลังผ่านครับผม ขออย่างเดียวขออย่าตกรางอ่ะคนดู เนี่ยผมกลัวมันตกรางมากเลยเนี่ย ไปดิไปดิ เนี่ยเห็นไหมตกรางเห็นแล้วเห็นไหม เห็นไหมผมกลัวขออย่างเอ้ยไอ้เหี้ย ปึ๊บ ขอ โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกเหี้ย หนักกว่าเก่าอีกไอ้ หนักกว่าเก่าอีกนะเนี่ยเอาไม่ก็ไม่ หนักกว่าเดิมอีกนะครับผม นู่นข้างหน้าเรานู่นอ่ะที่มันจะนี้ได้อ่ะที่มันจะ เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยเอาจริงอ่ะผมขับไปอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ perfect ไงมันต้องแบบมีรางนิดนึงหลักกันเนาะ มันไม่ perfect กันไม่ perfect เดี๋ยวเราวิ่งให้มันเข้ารางกัน เข้าไปดิ กึ๊บโอเค เดี๋ยวเข้ารางแล้วนะทุกคนนะ เอาแล้วกูจะลงทำไมไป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  ไปกันต่อนะผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคนดูนะ ใครชอบแล้วผมถ้าไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรนะครับผมนะ แหมโอ้โหตรงนี้เฮ้ยมึงเรียบสักทีเถอะเว้ย โอ้ตรงนี้อ๋อตรงนี้เนี่ยเป็นทางข้ามของเราที่เรามาขายไก่อะไรบ่อยๆแล้วคุณนะ วันนี้เป็นมุมมองของรถไฟนะครับทุกคน <coughs> เป็นไงล่ะ <laughs> รถไถไต่รางครับผม มันก็ยังวิ่งไม่เรียบอยู่ดีแล้วมันก็ยังบั๊กอยู่ดีแถวๆเนี้ย มันเป็นที่รางอ่ะคนดูตรงนี้ สามารถซื้อที่ได้นะครับผมแต่ว่าไม่มีหญ้าให้ตัดนะครับผม มันแบบมีหญ้าให้ตัดอยู่ดีนะครับผม โอเคเอ้ยเดี๋ยวผมจะไปตัดหญ้าที่ map แรกไหมก็ดู map แรกมีดินนะเอ้ย map แรกมีหญ้าให้ตัดนะ เรา map เริ่มต้นเลยอะที่เราไม่เคยเล่นสักทีอะเอ้ยเราเคยเล่นอยู่คลิปแรก เดี๋ยวลองผมลองไปตัดดูปะ ไปตัดดูตอนแรกผมว่าจะไปถ่ายที่ map นั้นแหละ เดี๋ยวเราลองไปตัดดูนะคนดูนะ โอ้ตรงนี้แบบ ลอยเลยอะล้อลอยเลยอะ โอ้ไม่มีความเป็นรถไฟเลยอะตรงนี้ แบบบั๊กจัดเลยอะ เดี๋ยวเราลองไป map นู้นเราดูนะคนดูนะเดี๋ยวเจอที่ map นู้นนะเจอกันถ้าเรามา map เนี้ย เอาตรงๆนะคนดู ถ้าเรามาแบบนี้เราจะเจอเจ้าถิ่นครับผม เราจะเจอเจ้าถิ่นนี่แหละ คืออันสำคัญ สำคัญเลยตรงเจ้าถิ่นนี่แหละเอ้ยเราจะไปยังไงวะเนี่ย เมื่อกี้เจ้าถิ่นเพิ่งไปผ่านไปแวบหนึ่งเมื่อกี้ มาไปเลยไปเลย มาผมจะลองดูนะว่ามันจะลงได้หรือเปล่าเราก็ดูนะ อันนี้เป็นทางตรงด้วย <coughs> ไม่ใช่อันนี้เป็นทางโค้งด้วย เราจะเจอเจ้าถิ่นหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมปึ้ม เราจะเจอเจ้าถิ่นหรือเปล่า มาดูว่าแมปนี้แมปแรกเนี่ยมันจะใช้รถวางได้หรือเปล่านะคนดูนะ ผมกลัวเจ้าถิ่นมาชิบหายเลยเยอะ เจ้าถิ่นมันไม่หยุดวิ่งด้วยนะแมปอื่นมันหยุดวิ่งนะแบบนี้ไม่หยุดว่ะ โอเค แมปอื่นมันหยุดนะแต่แบบนี้มันไม่หยุดดิแบบนี้ดีดอะไรก็ไม่รู้ ปึ๊บล้อหน้าตกล้อหน้าตกโอ้ยปีนขึ้นแน่ ปีนขึ้นแน่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยไปขึ้นอีก ปีนขึ้นแน่หน่อย โอ้ชนแน่หน่อยชนแน่หน่อยชนแน่หน่อยลูกพี่ชนแน่หน่อย เอาปีนขึ้นแล้วก็ปีนออกเอาชิบหายละเอา แล้วทำไมมันทะลุอย่างนี้อ่ะ ทะลุเป็นว่าเล่นเลยว่ะก็ดู เฮ้ย อ๋อแสดงว่าแบบนี้ไม่ได้เหรอแสดงว่าแบบนี้ใช้ไม่ได้เหรอใช่ปะ ไหนลองดูดิผมว่าไม่น่าได้ผมว่าไม่ได้แน่นอนเลย อ๋อมันต้องมาเหยียบตรงนี้โอเคมันต้องมาเหยียบรางตรงนี้ ผมขอมาหลบอยู่ในประแจนิดนึงแล้วกันนะก็ดูนะเพื่อความปลอดภัยนะผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนชนได้นะครับผม อันนี้เป็นแบบแรกที่เราเล่นเลยนะก็ดูนะ เอาจริงก็ไม่เคยเล่นหรอกเคยอยู่คลิปหนึ่งคลิปแรกคลิปแรกนะผมคลิปแรกเลยคลิปแรกเลยปึ้มนี่ลงแล้วข้างหน้าล่ะข้างหน้าแม่งตกเฉยว่ะ เฮ้ยเอายกอันนี้ขึ้นอีกดิข้างหน้าเนี่ยยกขึ้นอีกโอเคประมาณนี้ก็ได้ ขึ้น เข้าราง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  อุ้ยแบบนี้มันเกาะดีมากคนดู แบบนี้ไม่มีเป๋เลยอ่ะเฮ้ยดีจัดเลยอ่ะ ไม่มีเป๋เลยไม่มีเป๋เลย เอาละเอาละได้เล่นแล้วเว้ยกู ได้ของเล่นใหม่แล้วเว้ยเฮ้ย แบบนี้ไม่มีเป๋เลยคนดู แบบนี้ไม่มีเป๋เลยอ่ะ ไม่มีเป๋เลยแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะ เฮ้ยแบบนี้ดีจัดเลย ดีจริงดีจริงคนดูดีจริง เดี๋ยวผมหาเหลี่ยมก่อนนะมันต้องหาเหลี่ยมตรงๆอ่ะ ปึ้มนี่ข้างหน้าเป็นไงโอเคข้างหน้าโอเคข้างหน้าเข้าแล้ว โอเคเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เข้าทั้ง4ทางแล้ว เข้าทั้ง4ล้อเฮ้ยแบบนี้ไม่มีเป๋เลยคนดูเฮ้ยแต่มีอาจจะตกรางบ้างนะ โอเค ผมว่าเราเข้าผิดทางว่ะคนดู ผมว่าเราเข้าผิดทางแน่นอนเลย เดี๋ยวเราต้องเอาทางนี้เข้าเราเอาทางนี้เข้า เดี๋ยวผมกลัวเจ้าถิ่นมาใช่ไหมเลยตอนนี้เดี๋ยวเรารอเจ้าถิ่นไปก่อนนะเราค่อยวิ่งตามหลังไปนะคนดูนะตอนนี้เราเอารถเข้าประแจก่อนเอารถเข้าแล้วเจ้าถิ่นมาแล้วเจ้าถิ่นมาแล้ว ใจเย็นเฮ้ยผมว่าเราต้องว้าไปที่เจ้าถิ่นว่ะคนดูนี่ ว้าไปที่เจ้าถิ่นแล้วก็เบรกเขา เบรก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 หัวหน้าเบรก ว้าไปที่เจ้าถิ่นแล้วก็เบรกเขาแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำงานเองนะทุกคนนะ ให้เขาหยุดวิ่งก่อน นี่กูดับเครื่องแม่งเลยให้เขาหยุดวิ่งไปเลยฮะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะวิ่งเองคนดู เฮ้ยคือแมปนี้มันวิ่งดีมากคนดูแมปนี้วิ่งดีมากเอาจริงแทบจะไม่ตกรางเลยก็ได้นะถ้ามันอยู่บนรางแล้วอ่ะ เอาตรงนะ แทบจะไม่ตกรางเลยก็ได้นะ เอ้ยมีอะไรสีแดงโผล่มาด้วยเนี่ย แม่ปึ้งโอ้ข้างหลังลงข้างหน้าตกว่ะ โอ้ย อ๋อมันเป็นทางโค้งเหรอ ปึ๊บ ข้าง โอเคหลังหน้าลงหลังลงโอเคเนี่ยคือแบบมันเรียบดีมากครับทุกคน เรียบเนียนดีมากครับแบบนี้นะ โอเคนี่วิ่งฉลุยเลยเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูเพิ่งชม โอ้ เพิ่งชมมาเรียบดีไม่มีตกไม่น่าจะมีตกโอ้โห ไปก่อนเพื่อนซะแล้วเราอะ เฮ้ยขึ้นดีขึ้นดี ขึ้นดีหัวหน้าโอ้โหมันเสียเวลาตรงเนี้ย มันเสียเวลาตรงนี้อ่ะมันเสียเวลาตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวเราไปเข้าประแจข้างหน้าเลยดีกว่านะคนดูนะ เฮ้ยเอ้ยผมอยาก วิ่งเข้าประแจด้วยตัวเองว่ะ ถ้าเราอยากจะให้รถไฟมาหลบอยู่รางนี้เราต้องทำไงวะคนดูทำได้ปะ มันทำได้ปะวะ โอเคเข้าแล้วโอเคตอนนี้เข้าทุกล้อแล้ว โอเค ตอนนี้เข้าทุกล้อแล้วนะคนดูนะ เฮ้ยมึงอย่าขึ้นดีกูยิ่งกลัวนี่อยู่ เฮ้ย ปึ๊บไม่ได้ไม่ได้ โอเคผมสวิงอันนี้ออกมาก่อน ไปครับทุกคนครับ ไปหาตัดหญ้ากันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมขี่ดูตรงที่มันรกๆก่อนนะตรงไหนมันรกๆเดี๋ยวก็เราก็ตัดหมดเลย ไหนดูดิโว้ซื้อที่ได้หมดเลย สบายเลยอย่างงี้สบายเลย ไปเลยครับ โอ้เรียบดีแล้ววิ่งดีด้วยนะ แล้ววิ่งดีมากเลยนะแมปเนี้ยมันเป็นแมปหลักเลยอะ วิ่งดีมากเลยดูทางโค้งกันเข้าประแจดูมันจะเป็นยังไง โอ้ยเออตกราง เด้งตกเลยอ่ะ โอเคเข้าแล้วเข้าแล้ว เด้งตกเลยอ่ะ โอ้แย่จัดเลยว่ะ โอเค อ๋อมันแบบมันขัดเกินไปใช่ปะ เฮ้ยมึงไม่แรงขนาดนั้นเลยวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวดิ มันไม่แรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่ โอเคผมว่าเราวิ่งอย่างนี้ดีกว่านะคนดูนะ <laughs> ผมว่าเราวิ่งอย่างนี้ดีกว่านะ เอามานี่จะเริ่มตัดแล้วนี่จะเริ่มตัดแล้วนี่ภูเขานี่ดินภูเขาเนี่ย วางลง โอเคหน้าขึ้นหลังขึ้นนะครับผม เอาเมื่อกี้ตกเคล็ดหยังก็ว่านะ ปึ๊บเข้าดิเข้าดิ เข้าดิ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไปแจเข้ายัง โอเคเข้าแล้วนะครับผมเฮ้ยรถไม่แรงว่ะคนดู รถไม่แรงอ่ะ รถไม่แรงมันวิ่งไม่ไปอ่ะ เอา <laughs> แรงแล้วโอเคอ๋อมันน่าจะไปเข้าล็อกนะครับผม น่าจะไปเข้าล็อกโอเค เดี๋ยวเราต้องหมุนมาฝั่งนี้นะทุกคนนะ ปึ๊บหมุนมาฝั่งนี้นะปึ๊บหมุนมา แงดหมุนดิ อันไหนหมุนวะ นี่ไง ปึ๊บหมุนมาฝั่งนี้นะครับมา ดี จากนั้นก็ยืดออกนะครับผม ยืดออกยืดออกปึ๊บ ปึ๊บ วางลง ปึ๊บ เอาเหี้ยอะไรทำไมมันเป็นตัวเดียวกันเลยวะเนี่ยเอากูปั่นเลยแล้วกันเนาะ ปั่นเลยแล้วกันเนาะ อ๋อแล้วตัวบังคับมุมอยู่ไหนอะ ตัวบังคับมุมทำไมบังคับไม่ได้เอ้ยบังคับบุ้งกี่อะ ทำไมบังคับไม่ได้อะ ทำไมมันบังคับบุ้งกี่ไม่ได้อะ ตัดหญ้าดิ นี่ไงคนดูมันตัดไปแล้วนิดนึงอ่ะใช่ปะ ใช่ก็เหี้ยแล้ว <laughs> ใช่ปะดิ นี่ไงมันตัดไปแล้วเนี่ย รถตัดหญ้าในประสงค์ครับรถตัดหญ้ารางครับ รถตัดหญ้าวิ่งบนรางครับ รถตัดหญ้าครับ รถตัดหญ้าครับนี่ไงนี่ไงมันตัดอยู่นี่ไง เราต้องยกขึ้นด้วยนะก็ดูนะ นี่มันตัดอยู่เนี่ย วิสัยทัศน์จะได้มองชัดๆหน่อยนะดูนะ นี่ไง ดี จะได้มองชัดๆหน่อยหลักการเนาะ แม่นี่ไงนี่ไง ตัดไปเลยตัดไปเลย โอเค ยกขึ้นยกขึ้นตัดแล้วข้ามสะพานแป๊บ ข้ามสะพานแป๊บโอ้อย่างสูงเลยอ่ะ อย่างสูงเลยตกรางมาได้ฮาเลยนะ ตกรางมาได้ฮาเลยนั่นน่ะ แม่งโคตรสูงเลยคนดู โคตรเสียวอ่ะโอ้แล้วไอ้โอ้โหดูล้อนั่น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 ว่าแล้ว เดี๋ยวตกรางจริงด้วย เฮ้ยอย่าตกดีอย่าตกดีพี่ ตอนนี้มันตกรางแล้วก็ดูนะ รถเที่ยอะไรว่าตกรางง่ายใช่ไหม โอเคเข้าแล้วเข้าแล้วโอเค วิ่งให้มันฉลุยหน่อยลูกพี่ อย่างนี้ดิ โอ้โหดูอ่ะแม่งโคตรสูงอ่ะโอ้ สูงจัดเลย เอ้ยตรงนี้ประแจตรงไม่ใช่ประแจไอ้นี่ ทางแยกทางแยก ไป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  ทางแยกเอ้ยทำไมรถไม่วิ่งอ่ะ ทำไมรถไม่วิ่งอ่ะ โอ้ยรถมันเป็นจังไหนนะมันพอแห้งติดแล้วเนี่ย ไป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  นี่บีบแต่ผม มาดูทางข้ามครับทุกคนครับ ปึ๊บดีเอ้ย มาดูกันเข้าประแจครับมันจะไปทางไหนอะ เดี๋ยวมาดูกันเข้าประแจนะครับว่ามันจะไปทางไหนกันนะทุกคน เอ้ามันเป็นจังไหน เฮ้ยกูกดเดินหน้ามึงไหลออกทำไม เดี๋ยวผมกดเดินหน้านะเนี่ย เอาเช่นไหลตกรางเฉยเอา โอ้โห โอเคเอาไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะคนดูนะ โอ้ อะไรวะเนี่ย กดเดินหน้ามึงวิ่งถอยหลังเฉย โอ้ยรวมบั๊กมหาศาลนะครับผมนะเจอกันครับผมสวัสดีครับถ้าชอบเดี๋ยวจะเล่นอีกนะครับผมสวัสดีครับ